แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผลงานในการปรีซีซั่น 3 นัดที่ผ่านมาดีเหลือเกินครับ ชนะรวด 3 นัดครับ ยิงไป 11 ประตูและเสียแค่ 2 ประตูเท่านั้นครับ บางคนอาจจะบอกว่านี่ก็เป็นแค่เกมปรีซีซั่นเท่านั้นครับ แต่ถ้าเกิดมองลึกๆในรายละเอียดลึกๆแล้ว กุนซือคนใหม่อย่างอีริก เทนฮากเข้ามาทำในสิ่งที่กุนซือคนก่อนๆทำไม่ได้ให้เป็นรูปเป็นร่างได้หลายเรื่องเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะการปลุกวิญญาณเพชฌฆาตของอองโตนี่ มาร์ซิยาลกองหน้าที่เหมือนจะหมดอนาคตกับทีมไปแล้วครับ มาร์ซิยาลลงไป 3 นัดครับกับเกมปรีซีซั่นยิงไป 3 ประตู 1 ประตูกับลิเวอร์พูล 1 ประตูกับเมลเบิร์นวิกตอรี่และอีก 1 ประตูกับคริสตัลพาเลซกลายเป็นนักเตะแมนยูคนแรกในรอบ 15 ปีที่ยิงประตูได้ในเกมอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาล 3 เกมติดต่อกัน ต่อจากคริสเตียโน โรนัลโดและเวย์น รูนี่ที่เคยทำได้ในช่วงเวลาเดียวกัน ระหว่างปรีซีซั่นทัวร์เอเชียเมื่อปี 2007 ครับ ที่สำคัญถ้าเกิดเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับแอสตันวิลล่าในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ มาร์ซิยาลยิงได้อีก ก็จะทำสถิติเทียบเท่ากับรูนี่ที่เคยยิงได้ 4 นัดติดต่อกันในการปรีซีซั่นเมื่อปี 2007 ครับเมื่อตอนที่มาร์ซิยาลย้ายมาอยู่กับแมนยูเมื่อปี 2015 ครับ เขายังไม่ใช่นักเตะที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป แต่ว่าการเปิดตัวด้วยการโซโล่เข้าไปยิงประตูลิเวอร์พูลในเกมแรกที่ลงสนามให้กับแมนยู มาร์ซิยาลกลายเป็นนักเตะที่ถูกจับตามองมากที่สุดครับ แต่ปัญหาของมาร์ซิยาลก็คือความไม่สม่ำเสมอและเหมือนกับว่าไม่มีแรงกระตุ้นให้ยกระดับตัวเองครับ ในวันที่โชเซ่ มูรินโญ่คุมทีมปีศาจแดงมาร์ซิยาลถูกพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิม ยิงประตูสำคัญสำคัญเป็นกอบเป็นกำได้ ยิ่งในฤดูกาล 2019-2020 ที่โอเล่ กุนนาร์ โซชาเข้ามาเป็นผู้จัดการทีม มาร์ซิยาลยิงไปถึง 23 ประตูครับรวมทุกรายการ เพราะถูกวางให้เป็นกองหน้าตัวเป้าเบอร์หนึ่งของทีม แต่ว่า 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาครับ มาร์ซิยาลกลับฟอร์มตกไปดื้อๆฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ยิงไปแค่ 7 ประตูเท่านั้นครับจากการลงสนามทั้งหมด 36 นัด ส่วนฤดูกาลที่แล้วลงเล่นให้กับแมนยูครึ่งฤดูกาล 11 นัด ยิงไปประตูเดียวเท่านั้นครับ แล้วก็ถูกส่งไปให้เซบีย่ายืมตัวใช้งานครึ่งฤดูกาลหลัง แมนยูหวังว่าการที่ส่งให้มาร์ซิยาลไปเล่นในลาลิก้าสเปนจะเป็นการสร้างความคึกคักให้กับมาร์ซิยาล แต่เพราะว่าได้เปลี่ยนบรรยากาศ แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ เพราะว่าฟอร์มของมาร์ซิยาลก็ไม่ได้ดีขึ้น ยิงไปประตูเดียวจาก 12 เกม ถึงขั้นว่าโค้ชของเซบีย่าออกปากว่ารู้สึกผิดหวังกับการยืมตัวแบบไม่มีประโยชน์ในครั้งนี้มากๆเลยทีเดียวครับ การขายมาร์ซิยาลออกไปก็จะเป็นทางเลือกที่แฟนบอลอยากเห็นมากที่สุดครับแต่ว่าปัญหาของการขายออกไปเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ค่าตัวนะครับ เพราะว่าแมนยูคงไม่ได้เรียกค่าตัวสูงเท่าไหร่ครับ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าค่าเหนื่อยระดับ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ไม่มีทีมไหนอยากจะทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลกับนักเตะที่ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แน่นอนครับ ในขณะที่ทีมปีศาจแดงอาจจะต้องจำใจขายมาร์ซิยาลแบบขาดทุน แต่ว่าคริสเตียโน โรนัลโดดาวยิงเบอร์หนึ่งของทีมกลับมามีปัญหาไม่ไปร่วมทีมปรีซีซั่นทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ออสเตรเลียครับทำให้โอกาสของมาร์ซิยาลและมาคัส แรชฟอร์ดเปิดกว้างขึ้นมาทันทีครับ มาร์ซิยาลยิง 3 แรชฟอร์ดยิงไปแล้ว 2 เจดอนซันโชก็เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ในการยืนไปปีกขวา ด้วยการยิง 2 ประตูจาก 3 ใน 3 นัดแรกครับ สิ่งที่เทนฮากเปลี่ยนแปลงให้นักเตะทั้ง 3 คนกลับมามีฟอร์มที่ดียอดเยี่ยมแบบนี้ไม่ใช่การปรับเปลี่ยนเกมรุกนะครับ แต่ว่ามันคือการสร้างความฟิตที่มากกว่าเมื่อก่อน ทุกคนวิ่งไล่บอลมากขึ้น เมื่อเสียบอลแล้วเร่งเอาบอลคืนกลับมาให้ได้ และเดินเกมรุกต่อทันที เมื่อครองบอลได้มาก โอกาสสร้างสรรค์เกมรุกเพื่อลุ้นประตูก็มีมากตามไปด้วยครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงในองค์รวมก่อนแล้วกันครับ แล้วค่อยเพิ่มสิ่งที่นักเตะแต่ละคนต้องทำเข้าไป อย่างที่เทนฮากบอกก่อนหน้านี้ครับ เมื่อทุกคนได้พัฒนาในส่วนของตัวเองแล้ว แล้วเอาข้อดีมาใช้รวมกันในทีม ทุกอย่างในทีมก็จะออกมาดีขึ้นด้วยครับ มาร์ซิยาลบอกว่ารู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้เล่นให้กับแมนยูและดีใจที่ยิงประตูได้อีกครั้ง และหวังว่าจะยิงได้อีกในเกมต่อๆไป มาร์ซิยาลแสดงให้เห็นแล้วครับว่าแมนยูพึ่งพาเขาได้ และไม่ใช่นักเตะจอมขี้เกียจยิ้มยาก และเป็นส่วนเกินของทีมอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าการยิงประตูสม่ำเสมอควรจะเกิดขึ้นทั้งในเกมอุ่นเครื่องและเกมลีกด้วย อีก 3 สัปดาห์ข้างหน้าครับพรีเมียร์ลีกจะเปิดฤดูกาลแล้ว ถ้าโรนัลโดไม่อยู่มาร์ซิยาลจะกลายเป็นกองหน้าตัวเลือกแรกๆของทีม แต่ถึงแม้ว่าโรนัลโดจะไม่ย้ายไปไหนฟอร์มที่ดีของมาร์ซิยาลเนี่ยก็น่าจะทำให้เทนฮาก เลือกเขาออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงได้แบบไม่ต้องคิดมากครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของการเข้ามาเปลี่ยนแปลงของอีริก เทนฮากครับที่ทำให้มาร์ซิยาลกองหน้าที่เหมือนจะหมดอนาคตกับทีมเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ